สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะในช่วงเที่ยงๆของเรานะครับ ก็มาพบกับพี่สมาชิกเช่นเคยนะครับ เป็นพระชุดใหม่พี่นะเพิ่งได้มานะครับ จัดให้เลยแล้วกันพี่นะครับนะจัดให้พี่ๆของแผงจรพระเครื่องของเรานะครับนะเป็นพระชุดใหม่ใช้ไรเลยพี่เอ้ยนะครับในหนึ่งชุดนะครับ3องค์300โปรโมชั่นในช่วงรอบเที่ยงของเรานะครับนะเป็นช่วงเขาเรียกว่ารอบ special นะพี่นะเป็นช่วงรอบพิเศษนะครับอยากให้พี่ๆได้ลองเลือกและลองรับชมดูนะครับความหลากหลายมีแน่นอนนะครับ3องค์300ชอบรายการไหนพี่เน้นย้ำโทรเลยนะครับพี่จ๋านี่โทรเข้ามาได้เลยครับพี่ 080-898-5039 นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อผมทิ้งไว้ด้านบนนะครับนะทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับพี่ๆจะได้เห็นเลยว่านะครับนะเฮ้ยชอบองค์นี้นะครับนะสนใจรายการนี้รวบรวม3องค์300ครับพี่นะครับพี่จ๋ารวบรวมมาได้เลยพี่เอ้ย3องค์300 บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาต หาที่วางให้มันแน่นหนาหน่อยพี่นะจะได้ไม่ขยับนะครับจะได้ไม่ขยับไปเลยแล้วกันพี่รายการแรกนะครับสำหรับรายการแรกพี่นัทนะครับผมจัดเหรียญด้วยนะครับเหรียญเลี่ยมเดิมเลยพี่นะครับเขาเรียกว่าหลวงพ่อโก้ครับพี่นะครับพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อโก้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเปียกทองนะครับแล้วมีคราบทองเห็นไหมนะครับหลวงพ่อโก้นะครับอันนี้เก่ามากพี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญเปียกทองครับพี่ปี34นะรุ่นพิเศษ นะครับเป็นพระเหรียญพี่นะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกครับพี่นะครับหลวงพ่อโก้นะพี่นะหลวงพ่อโก้ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ3องค์300ครับพี่นะครับเป็นไงราคาวิววิวนะครับราคาแบบเบาวิวนะครับนะไปกันต่อครับพี่สำหรับองค์ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับเหรียญหันข้างนะครับหลวงปู่ศรีนะครับเหรียญนี้ดูง่ายสบายตานะครับสบายตาและสบายใจเลยดูแบบเดิมๆเลยพี่ดูคราบความเก่านะครับรุ่นพิเศษนะครับเขาถ้ำบุญนาคปี18นะครับพญานาคเดิมๆเลยพี่มีโค้ดดาวงามๆนะครับ3องค์300นะครับ3องค์300 บาทนะครับพระหูยานลพบุรีพี่นะกระโดดข้ามมาเป็นพระกูบ้างนะครับกระโดดข้ามมาเป็นพระกูบ้างนะครับสำหรับองค์นี้เป็นพระหูยานลพบุรีพี่หน้าตาแบบนี้ไม่มีที่อื่นที่ใดนะครับนอกจากลพบุรีของเรานั่นเองนะครับราคาย่อมเยาราคาสวยๆราคางามๆแบบนี้ เอานะแบ่งๆกันนะ3องค์300นะครับ3องค์300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จัดว่าเป็นนะครับนะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพุทธคุณครับพี่นะครับเขาเรียกว่าสมเด็จอรหังนะครับโอ้โหเนื้องดงามแบบนี้พี่นะครับแล้วเราจะพลาดหรืออย่างไรนะครับเนื้อสวยมากนะครับสำหรับองค์นี้มีร่องรอยการจานมือ นะครับด้านหลังนะเป็นร่องรอยการจานมือแบบเขาเรียกอะไรแบบมีความเก่านะมีความเก่ามีความแห้งนะครับนะเอาแบบราคาแบบได้หวาดเสียวพี่3องค์300นะครับพี่จ๋า3องค์300 บาทนะครับซุ้มกอแหมเนื้อนี่ฉ่ำนะครับนะฉ่ำเก่าลึกปึ๊กปักนะครับ ฉ่ำเก่าลึกปึ๊กปักนะครับดีดูโซนเนื้อได้นะครับแล้วความฉ่ำความแห้งและความเก่าเขาเป็นแบบไหนนะครับพี่ๆสามารถเลือกนะครับนะเลือกและรับชมดูได้นะครับนี่คือความเก่าของพระซุ้มกอองค์นี้นะครับนะเก่าแห้งเก่าเดิมเก่าแบบธรรมชาติ 3 องค์ 300 บาทนะครับนี่คือซุ้มกอนะครับ3 องค์ 300 บาทนะครับอันนี้ครับพี่เนื้อผงคุกรักนะครับพี่จ๋านี่เป็นเม็ดนะพี่นะเป็นรูปทรงหยดน้ำเนื้อผงคุกรักอันนี้เขาเรียกว่าเก่าสุดๆเก่าแบบฉุดไม่อยู่นะครับเก่าสุดๆเก่าแบบฉุดไม่อยู่ โอ้เก่าเก่าแห้งเก่าเดิมเก่าธรรมชาติ3 องค์ 300 บาทนะครับพี่จ๋า3 องค์ 300นะครับเป็นราคาที่ขออนุญาตคำว่าเร้าใจอ่ะเร้าใจครับพี่3 องค์ 300 บาทนะครับองค์ต่อไปครับพี่สมเด็จวัดระฆังนะพี่นะองค์นี้เป็น เขาเรียกว่าองค์ผงตะไบทองนะครับเอาเก่าจริงครับพี่นะครับองค์ผงตะไบทองนะครับ โอ้ในราคาที่แบบพี่ๆสามารถเลือกแบบเขาเรียกเลือกศึกษาและเลือกสะสมดูได้เลยพี่นะครับเขาเรียกว่าองค์ผงตะไบทองนะ โอ้โหเก่ามากนะครับนะเก่าลึกล้ำนะครับเอาเก่าสุดๆเลยพี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังซะด้วยนะ เอาแบบราคาแบบได้แบ่งปันเลยนะพี่3 องค์ 300แบบเขาเรียกอะไรได้แบ่งปันการศึกษาและสะสมนะครับ3 องค์ 300 บาทนะครับนี่แบ่งปันจริงๆครับพี่นะครับแบ่งปันจริงไม่อิงนิยายนะครับองค์ต่อไปสำหรับองค์ต่อไปนี่พี่นะครับองค์นี้จัดว่าเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะอ้าวลืมซะอีกแล้วหลวงพ่อโตบางพลีนะครับพี่จ๋าหลวงพ่อโตบางพลีนะครับนะอันนี้พระเดิมพระธรรมชาติพี่ดูเนื้อเนี่ยเห็นไหมพระเดิมพระธรรมชาตินะครับพี่ลองดูเนื้อนะครับดูเนื้อซะก่อนครับพี่นะครับอ๋อพี่จ๋าดูเนื้อซะก่อนครับพี่นะครับเก่ามากนะครับพ่อโตบางพลีนะน้ำทองวิ่งวิ่งน้ำทองเดิมๆแบบนี้3 องค์ 300 บาทนะครับเป็นไงเป็นราคาที่แบบเนาะน่าฟังนะเป็นราคาที่แบบน่าฟังนะครับไปกันต่อครับพี่นะครับเหรียญเฮ้ยเดี๋ยวนี้แบบเก่ามาก ไอ้พี่ใหญ่พี่ได้ดูนะพี่นะครับดูโซนดูเนื้อเหรียญนะครับดูผิวพรรณและดูธรรมชาติเหรียญนี้จริงๆเป็นเหรียญเนื้อเขาเรียกว่าเหรียญหล่อโบราณที่เนื้อสวยมากนะครับเป็นเหรียญชีรา24 กว่าครับพี่24 กว่าแน่นอนนะครับเป็นของหลวงพ่อชุ่มหรือเปล่าวัดบางนาในนะครับใช่ไหมหลวงพ่อชุ่มวัดนางในอะไรเงี้ยนะพี่นะลองดูนะ3 องค์ 300นะครับใครถนัดก็จัดไปแล้วกันนะครับใช้คำนี้ดีกว่าพี่ใครถนัดก็จัดไปแล้วกันนะครับแต่ภาพเราเก่าจริงนะครับพระเราเก่าจริงไม่มีแอบอ้างนะครับแล้วก็องค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปได้เทวรูปมาพี่นี่คือเทวรูปลพบุรีมีพระหูยานแล้วต้องมีเทวรูปนะใช่ไหมพี่มีพระหูยานแล้วต้องมีเทวรูปนะครับนี่คือเทวรูปลพบุรีพี่นะครับเก่ามากนะครับโอ้โหเก่าเก่าลึกปึ๊กปักนะครับไม่ใช่เก่าธรรมดาพี่นะเก่าลึกปึ๊กปักนะครับสำหรับเทวรูปลพบุรีนะโอ้โหดูความเก่าเนี่ย เห็นไหมความเก่าแบบไม่ต้องทำใดๆทั้งสิ้นเลยมาแบบนี้เลยมาแบบไหนจัดไปแบบนั้นครับพี่นี่ครับพี่จ๋ามาแบบไหนจัดไปแบบนั้น3 องค์ 300 บาทนะครับเทวรูปลพบุรีนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับคะแนนโอ้โหคะแนนนี้เก่ามากนะครับเห็นไหมได้ดูคะแนนเนี่ยเขาใส่ไว้ด้วยกันเนี่ยนะครับมีทั้งประมาณ3องค์นะครับพี่จ๋าองค์เดียวนี่คุ้มเลยนะครับนะปิดอันเดียวนี่คุ้มเลยพี่นะครับเดี๋ยวถึง3องค์นะครับเป็นคะแนนเก่าๆครับพี่นะครับเป็นคะแนนวัดระฆังเอ่ยเป็นคะแนนพวก วัดเกตสร้างเขื่อนอะไรประมาณนี้นะเอา3องค์300นะครับ3องค์300 บาทนะครับนี่ถ้าพูดถึงเรื่องความเก่านะต้ององค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้คือพระคงลำพูนดูความเก่าสยบทุกองค์ประกอบนะครับพี่ดูความเก่าเนี่ยโอ้ยเก่ามาก นะครับพี่จ๋าเก่ามากครับพี่นะครับเก่ามากถึงมากที่สุดนะครับพี่จ๋าเก่ามากถึงมากที่สุดอันนี้เก่าจริงๆไม่อิงนิยายครับพี่นะครับพี่จ๋าเก่าจริงไม่อิงนิยายนะครับดูเนื้อดูความเก่าดูความแห้งและดูความเป็นธรรมชาตินะครับเนื้อความเก่าความแห้งและความเป็นธรรมชาตินะครับเอาไปเบาๆเลยนะ3 องค์ 300 บาทนะครับไปกันต่อครับพี่นะครับสำหรับเหรียญชินราชเนื้อตะกั่วนะครับพี่จ๋านี่เหรียญชินราชนะโอ้โหตะกั่วแบบเขาเรียกตะกั่วเก่าตะกั่วแห้ง เห็นไหมนี่ชินราชพี่นะอันนี้เป็นของพิษณุโลกนะครับดูพื้นผิวดูเนื้อพี่ๆน่าจะพอมองออกนะครับนะสำหรับพื้นผิวและเนื้อเขานะครับพี่ๆน่าจะพอมองออกด้วยความแห้งและด้วยความเก่า3 องค์ 300 บาทนะครับพี่จ๋า3 องค์ 300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้จัดว่าเป็นสิงห์ไม้แกะนะครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับพี่จ๋านี่คือสิงห์ไม้แกะหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับเก่ากว่านี้มีไหมนะครับเก่ากว่านี้มีไหมนะครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะ3 องค์ 300ครับพี่นะครับพี่จ๋า3 องค์ 300 บาทนะครับนี่ปู่รอดวัดบางน้ำวนนี่เหรียญหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับนะอันนี้สวยวีดวัดในพี่จ๋าอันนี้สวยวีดวัดครับพี่นะไม่ได้อยู่ในเลี่ยมนะเขาเรียกว่าเปียกทองมาเดิมๆนะครับเปียกทองมาเดิมๆเลยพี่อันนี้เป็นปี21นะครับหลวงพ่อกวยครับพี่ อ้าวเก่าจริงครับพี่นะครับนะเก่าเก็บเก็บเก่านะครับเก่าเก็บและเก็บเก่านะครับ3 องค์ 300ครับพี่นะครับหลวงพ่อกวยนะ แล้วก็องค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะครับเป็นองค์นี้เลยนะครับด้วยความสวยและความงดงามนะครับพี่จ๋าด้วยความสวยและความงดงามนะครับสำหรับองค์นี้เป็นพระเนื้อดินครับพี่นะผมดูไปที่ทางของอยุธยานะมาไปที่ทางของอยุธยาพี่นะเนื้อสวยมากความแห้งความเก่านะพี่นะถ้าใครที่ชื่นชอบพระแบบโบราณโบราณนะครับเป็นพระเนื้อดินด้วยนะครับองค์นี้บอกคำเดียวเลยพี่ว่าตอบโจทย์สุดๆนะครับนะจัดไปครับพี่นะจัดไปในราคาเบานะ3 องค์ 300ครับพี่พระเนื้อดินนะครับนะได้เป็นพิมพ์ของอยุธยานะครับแล้วก็องค์นี้เลยพี่นะองค์นี้จัดว่าเป็นพระปิตานะครับเนื้อผงคุกรักลงรักดำนะครับนะลงรักดำและปิดทอง พี่เก่ามาก นะครับนะเก่าแบบไม่ต้องเอ่ยใดๆทั้งสิ้นเลยดูง่ายๆสบายตาแบบนี้3 องค์ 300ครับพี่นะครับนี่เลยพี่องค์นี้นะองค์นี้เป็นเตารีดเล็กนะครับพี่จ๋าองค์นี้เป็นเตารีดเล็กครับพี่นะครับดูเนื้อ เอาพี่ดูเนื้อนี่คือเตารีดเล็กนะพี่ดำหลวงปู่ทวดเห็นไหมเตารีดเล็กหลวงปู่ทวดครับพี่หน้าตาท่านข้าเบ้ารอยหล่อนะครับความเป็นธรรมชาตินะครับนะสวยและงดงามยิ่งนักนะครับพี่จ๋าสวยและงดงามยิ่งนัก3 องค์ 300 บาทนะครับผมว่าราคานี้ได้แน่นอนนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จของพระครูสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับพี่จ๋าพระครูสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับพี่ดูความแห้งดูความเก่าดูเนื้อดูมวลสารนะครับแหมองค์นี้ยังไงก็คุ้มนะใช่ไหมองค์นี้ยังไงก็คุ้มครับพี่นะครับพระครูสุพจน์วัดสุทัศน์ จัดไปเลยพี่นะเบาๆเลยนะ3 องค์ 300นะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่ สำหรับองค์นี้นะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับเป็นขุนแผนเนื้อดำของอยุธยาครับพี่นะครับขุนแผนที่มีความแห้งขุนแผนที่มีความเก่าและความเดิมๆเลยพี่นะพี่ได้ที่เขาได้มาพี่นะคือเนื้อพระนี่เดิมมากนะครับเดิมแบบเร้าใจเลยพี่นะครับสำหรับขุนแผนนะดูดิ เอาไป3องค์300 บาทนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจรายการไหนพี่ท่านนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อของเรากับพี่ 080-898-5039 นะครับพี่ๆสามารถสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ